สวัสดีครับกลับมาพบกับร้าน 168 bike เช่นเคยนะครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นรถบิ๊กไบค์มือสองทุกรุ่นนะครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวรอบคันเจ้า GS 1200 TE นะครับตัวนี้นะครับเป็นรถปี 2015 นะครับ เป็นโมเดล 2014 นะครับแต่รถจดทะเบียนปี 2015 นะครับแล้วคันนี้นะครับของแต่งเต็มลำนะครับพร้อมออกทริปนะครับ จะพามาดูรอบคันกันนะครับ สภาพใหม่มากนะครับคันนี้สีเดิมๆเลยนะครับ crash bar มีครบนะครับกล่องหลังมีครบนะครับเดี๋ยวเราลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ ปิดติดมือนะครับคันนี้ กล่องหลังกล่องข้างมีครบนะครับ สวยๆนะครับพร้อมออกทริปเลยนะครับคันนี้ รถคันนี้นะครับเลขไมล์จะวิ่งอยู่ที่ 15,684 กิโลนะครับไมล์น้อยมากนะครับรับประกันเป็นไมล์แท้นะครับคันนี้ รถคันนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ 419,000 บาทนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้บริษัทเดียวนะครับเป็นบริษัทตะวันออกลิสซิ่งนะครับใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 19,000 บาทเท่านั้นนะครับรายละเอียดการดาวน์การผ่อนสามารถติดตามดูในเพจ Facebook ร้าน 168 bike ได้เลยนะครับ รหัสติดต่อสำหรับเจ้าคันนี้นะครับรหัส 09 นะครับออกรถกับทางร้านเราไปนะครับเรารับประกันเครื่องยนต์ให้ 1 เดือนนะครับหรือ 1,000 กิโลเมตรนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ร้าน 168 bike ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ